การที่พ่อแม่ยังอยู่ในชีวิตของเรานั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณ และได้ดูแลท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ คนหลายคนนั้นไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ทำให้พวกเขาไม่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้อีกต่อไป แต่เราที่ยังมีพ่อมีแม่ ก็ควรที่จะดูแลตอบแทนบุญคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามาให้ดีที่สุดเถอะนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง อย่าลืมนะคะว่าที่เราโตมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าพ่อแม่ที่คอยเลี้ยงดูเรามา ถ้าไม่มีพวกท่านเราก็อาจจะไม่ได้เติบโตมาเป็นดั่งเช่นวันนี้ ตอนเราเป็นเด็กพวกท่านก็ดูแลเราเป็นอย่างดี ตอนที่ท่านแก่ชรา เราก็ต้องทำหน้าที่นั้นให้ดี เหมือนที่ท่านเคยทำกับเรา ตอนเราเด็กๆ การที่พ่อแม่ยังอยู่ในชีวิตของเรานั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณ ได้ทำให้ท่านมีความสุข และทำให้เราได้ทำหน้าที่ลูกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำบุญกับคนอื่นนับร้อยนับพัน ก็ไม่เท่าดูแลพระในบ้านอย่างพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณบทความดีๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ